Zombie Apocalypse.
สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเจอกับอิง แล้วก็น้องเบนจานุเม่นะคะ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำชิ้นงานที่เกี่ยวกับการใช้ในครัวเรือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในห้องครัวทำในร้านตัดเสื้อเนาะทำได้ทุกที่ทุกสถานการณ์เนาะน้องเบน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือเฉลยเลย เราจะมาทำผ้ากันเปื้อน
กันเปื้อน
นะคะ ผ้ากันเปื้อนนะคะ เรามาดูกันนะคะ
ผ้ากันเปื้อนแบบไหนกันเอ่ยพี่อิง
ผ้ากันเปื้อนเวลาวิธีการทำผ้ากันเปื้อนมีหลายแบบนะคะ แล้วก็หลายดีไซน์เลยน้องเบน บางทีทำเป็นครึ่งตัว
อืม
บางทีทำเป็นเต็มตัวนะคะ วันนี้พี่หญิงจะมาแนะนำวิธีการทำแบบผ้ากันเปื้อนง่าย ๆนะคะ 2 in 1
2 in 1เลยเหรอพี่อิง
ใช่ 2 in 1 เรามาดูกันค่ะว่า 2 in 1 เป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆค่ะน้องโดตัวนี้นะคะเราจะมามีอุปกรณ์เนี่ยค่ะ pattern นะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะมาทำ pattern กันก่อนนะคะ pattern ตัวนี้นะคะ วิธีการทำ pattern ง่าย ๆนะคะ ให้เราวัดจากกระดาษขอบตรงนี้นะคะ เข้ามาตรงนี้ประมาณ 5 เซนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ขีดความยาวนะคะ ความยาวของผ้ากันเปื้อนนะคะน้องเบนก็คือพี่อิงจะใช้ประมาณ
ค่ะ
75-80 นะคะ แต่อันนี้พี่อิงขีดประมาณ 75 เซนนะคะ ความยาวเนี่ยเราไม่จำกัดแล้วแต่ว่าส่วนสูงของเราเราต้องการสั้นยาวเท่าไหร่นะคะ
อืม อืม
เราก็วัดเองเลยนะคะ
อันนี้คือค่ามาตรฐานใช่ไหมพี่อิง
อันนี้จะเป็นมาตรฐานก็ประมาณ 75 เซนแหละ
อืม
แต่ถ้าอยู่ที่ส่วนสูงของเราด้วยเนาะว่าเราจะต้องการสั้นหรือยาวนะคะ
อ๋อค่ะ
ตัวนี้ แต่พี่หญิงจะเอา 75 เซนนะคะ พี่หญิงก็ขีดตรงมา 75 เซน เสร็จแล้วตรงนี้นะคะ ตรงข้างๆ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นบ่าหน้านะคะ ตัวนี้พี่หญิงจะทำ pattern ครึ่งตัวนะคะ จะมี ตัวนี้นะคะเป็นสันทบนะคะ
ค่ะ
ก็จะวัดตรงนี้บ่าหน้า เช่นหาร2นะคะ เช่นบ่าหน้ายาว 25 พี่หญิงจะใช้ประมาณ 12.5 นะคะ ก็คือครึ่งหนึ่งนะคะ
อืม
12.5 เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะขีดตรงนี้ลงมานะคะ ตรงนี้ก็คือจากช่วงบ่าหน้ามาถึงเอวนะคะพี่หญิงจะใช้ประมาณ 23-30 เซนนะคะ แล้วแต่ช่วงเอวเรานะคะว่ายาวหรือสั้นแค่ไหนนะคะ
อืม
แต่พี่หญิงใช้ประมาณ 23-30 เซนนะคะ ก็คือขีดเส้นลากตรงนี้มานะคะ เสร็จแล้วเราจะมาตีเส้นฉากตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเส้นเอวนะคะ เอวก็คือมาตรฐานก็จะใช้ประมาณ80 เซนนะคะพี่หญิงใช้เป็นหลักเซนนะคะ
อืม
80 เซนก็ครึ่งนึงก็คือ 40 เซนนะคะน้องเบน
ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ เราก็ขีดตรงนี้นะคะ
อืม
เสร็จแล้วเราก็จะลากตรงนี้เป็นแขนนะคะ โค้งเข้าไปตรงนี้ค่ะ มาหาเส้นนี้นะคะ จะเป็นแขนนะคะ หลังจากนั้นก็คือ จุดแขนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะต่อตัวส่วนที่เหลือนะคะ ก็คือ30 เซนเนาะ ก็จะเหลืออีกประมาณกี่เซน
30ก็
40 เซนหรือ 35 เซนแล้วก็ต่อตรงนี้มาถึงตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตั้งฉากนะคะ เสร็จแล้วเราก็โค้งนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ บางท่านชอบโค้งๆ บางท่านชอบตรงๆก็ได้ค่ะ อยู่ที่เรานะคะ อยู่ที่แบบด้วยที่เราชอบแบบไหนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือจะมีสายคล้องคอ บางท่านจะทำเป็นสายคล้องคอที่แบบใส่กระดุมนะคะ แต่ตัวนี้พี่อิงจะใช้แบบ ใส่คล้อง
มัด
ที่เป็นสำเร็จรูปเนาะแต่ว่าถ้าบางทีลูกค้าอยากใช้ก็คือตัดผ้านะคะ
อืม
ตัวนี้ให้ประมาณความกว้างเนี่ยประมาณ2เซนนะคะ ความยาวประมาณ 45-50 เซนแล้วแต่เราต้องการจะยาวเท่าไหร่นะคะ
อืม
เสร็จแล้วจะเป็นสายผูกเอวนะคะ
ค่ะ
สายผูกเอวเนี่ยก็คือจะยาวประมาณ 65 เซนนะคะ สั้นยาวแล้วแต่เราเหมือนกันนะคะ แล้วก็ความกว้างตรงนี้นะคะ ก็คือตรงนี้พี่อิงจะใช้ประมาณ4เซนแล้วก็ตรงปลายเนี่ยประมาณ6เซนมันจะได้เป็นโบแล้วก็สวยๆนะคะแต่วันนี้นะคะเพื่อเป็นการประหยัดเวลานะคะ
อืม ค่ะ
พี่อิงจะใช้สายแบบนี้ที่เป็นสายสำเร็จรูปนะคะ ที่เป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราชอบเหมือนกันนะคะ จะใช้ความกว้างหรือว่าแคบอยู่ที่เรานะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ขนาดความยาวก็ประมาณนี้นะคะ
อืม
เสร็จแล้วเรามาดูค่ะ เวลาเราทำ pattern ใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็จะมีกระเป๋าอยู่ที่เราจะทำกระเป๋าเป็นโค้ง หรือกระเป๋าเป็นทรงตรงก็ได้ จะทำเป็น2ชิ้นก็ได้ หรือว่า1ชิ้นอยู่ตรงกลางก็ได้นะคะ อยู่ที่ไอเดียเรานะคะ
ค่ะ อืม
เสร็จแล้วเรามาตัดตรงนี้นะคะ กางออกมานี่ค่ะสันทบตรงนี้ กางออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ คือเต็มตัวอันนี้พี่อิงตัดผ้ามาแล้วนะคะ การทำผ้ากันเปื้อนตัวนี้นะคะ จะใช้ผ้าประมาณ ถ้าผ้าหน้ากว้างประมาณ 45 ใช้ประมาณ 2 เมตร อยู่ที่หน้ากว้างของผ้านะคะ ถ้าหน้ากว้าง มันจะมีที่ใช้ก็ประมาณ 45 กับ 60 เนาะ
ค่ะ
ถ้าเป็น 60 เนี่ยจะใช้ประมาณเมตร20นะคะ อยู่ที่ความยาวของเราด้วยนะคะ เสร็จแล้วนี่ค่ะ อันนี้ที่เป็นสันทบใช่ไหมคะ แล้วก็วางผ้าที่เป็นสันทบแล้วก็ ตัดออกมานะคะ ก็จะเป็นผ้า ชิ้นอย่างนี้นะคะ นี่คือชิ้นแบบจริงเลยนะคะ เหมือน pattern ของเรานะคะ อันนี้โดยย่อนะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ ออกมาเป็นตรงนี้ เสร็จแล้วเราจะใช้2ชิ้นนะคะ 2 in 1 คือ2ชิ้น 2 ชิ้นนี่คือใช้ได้2ด้าน
อื
นะคะ เดี๋ยวพี่หญิงจะทำให้ดูนะคะว่าเราจะตกแต่งแบบไหน
ม
อันนี้ก็จะเป็นอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เนี่ยชิ้นหลังตัดเหมือนกันค่ะ ขนาดเท่ากันนะคะ เดี๋ยวพี่หญิงกางให้ดูนะคะ เนี่ย ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แต่เดี๋ยวชิ้นนี้เราค่อยทำนะคะ เก็บไว้ก่อน ทีนี้เรามาดูเทคนิคนะคะ ว่าเราจะตกแต่งผ้ากันเปื้อนเป็นแบบไหน อันนี้พี่หญิงจะใช้เทคนิคการ free motion ใช้ตีนผี
ตีมผิด
free motion นะคะ อีกแล้วนะคะ โดยการ free motion แล้วก็เป็นการเจาะเข้าไปนะคะ เป็นการแทรกผ้านะคะ เจาะลายนะคะ เพราะว่าถ้าตัดมาเป็นตัวดีแล้วก็เอามาใส่มันธรรมดาไปนะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่หญิงมาผ่านทำเนาะ โอเคค่ะ